สวัสดีครับพบกับสุรุข่าวฟุตบอลไทยเราเริ่มต้นกันที่ เดือดดาลแฟนบอลบุรีรัมย์โพสต์สั้นๆเข้าสนามเชียร์ทุกทีมยกเว้นหนึ่งสโมสรดัง แฟนบอลปราสาทสายฟ้าโพสต์สั้นๆแต่ได้ใจความเจ็บจี๊ดเข้าสนามเชียร์ทุกทีมยกเว้นทีมเชียงรายหลังเกิดปมเดือดบิ๊กฮั่นวิจารณ์สนามซ้อมบุรีรัมย์คุณภาพห่วยย่ำแย่หลังจากที่บิ๊กฮั่นนะครับมิติติยภัยรัตน์ประธานที่ปรึกษาลีโอเชียงรายยูไนเต็ด เผยด้วยตนเองโดยตำหนิสภาพสนามซ้อมที่ค่อนข้างแย่ทำให้แข้งกวางโซมหาภัยบาดเจ็บก่อนลุย เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง จากนั้นสอต่ายกรุณาชิดชอบรองประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้โพสต์ตอบโต้โดยมีใจความสำคัญไว้ว่า ตั้งท่าออกตัวไว้ก่อนถ้าไม่ชนะจะได้โทษสนามบุรีรัมย์ อย่างไรก็ตามเรื่องดังกล่าวมันยังไม่จบแค่นั้นเพราะประธานไฮก็ได้ออกมาโพสต์ตอบกลับเช่นเดียวกันนะครับ ส่วนล่าสุดนะครับแฟนบอลบุรีรัมย์รายหนึ่งได้โพสต์ผ่านกลุ่มดูบอลกันกับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดไว้ว่า เข้าสนามเชียร์ทุกทีมยกเว้นทีมเชียงรายโดยโพสต์ ดังกล่าวมีบรรดาผู้เล่นคนที่สิบสองเข้ามาคอมเมนต์แสดงความดราม่าเป็นจำนวนมากตัวอย่างเช่น ผมไม่เคยเชียร์เลย อยากเข้าไปดูเลยครับเสียสายตาใช่เลย ผมจะเป็นคนไทยคนแรกที่จะไม่เชียร์ทีมจากไทยทีมนี้เด็ดขาด ทีนี้นะครับสิงห์ลีโอเชียงรายยูไนเต็ดนะครับอยู่ในกลุ่ม J ในศึก เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบสอง ร่วมกลุ่มกับวิโซโกเบและคิชิเอสซีขณะที่เซี่ยงไฮ้พอร์ตประกาศถอนทีมไปแล้วซึ่งล่าสุดแมตช์แรกที่ประเดิมสนามนะครับสิงห์เชียงรายก็แพ้กับคิชิเอสซีจากฮ่องกงไปนะครับหนึ่งประตูต่อศูนย์โดยแข่งขันกันที่สนามบุรีรัมย์สเตเดียมนะครับเรียกได้ว่าพ่ายแพ้ก่อนนะครับในนัดเปิดสนาม ซิโก้กระหึ่มเอเชียดวลมารินอสโอกาสยิงเป็นสิบ โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับอดีตกุนซือทีมชาติไทยนำทัพฮองอัญญาลายทีมแกร่งแห่งศึกวีลีกของเวียดนามประเดิมเกมแรกของ เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบสอง รอบแบ่งกลุ่มครั้งแรกในรอบ สิบเจ็ด ปีโดยพบกับโยโกฮาม่าเอฟมารินอสทีมแกร่งจากศึกเจลีกของญี่ปุ่นเกมนี้โค้ชซิโก้จัดชุดใหญ่นำทัพมาโดยเหงียนคองเฟืองเจ้าของฉายาเมสซี่แห่งเวียดนามวอชิงตันเบนดาวเหงียนวันตวนแนวรุกสายสปีด เก้าสิบเก้า ผลปรากฏว่าโยโกฮาม่าเอฟมารินอสบุกเฉือนเอาชนะฮองอัญญาลายทีมของซิโก้ไป สองหนึ่ง ซึ่งเกมนี้ถึงแม้ลูกทีมของซิโก้จะครอบครองบอลน้อยกว่าแต่มีโอกาสลุ้นจบสกอร์มากถึง สิบ ครั้งซึ่งทางมารินอสลุ้นโอกาสจบสกอร์ สิบสอง ครั้งถือได้ว่าสูสีเลยทีเดียวนะครับ โดยสำหรับโปรแกรมนัดต่อไปของโค้ชซิโก้เตรียมนำทัพฮองอัญญาลายพบกับซิดนีย์เอฟซียักษ์ใหญ่ของออสเตรเลียในวันที่ สิบเก้า เมษายนนี้นะครับ บุรีรัมย์ปล่อยแข้งรายแรกร่วมทีมชาติไทยเพื่อล่าเหรียญทองกีฬาซีเกม ทีมชาติไทยภายใต้การนำทัพของมาโน่ โพลกิ้งเตรียมทำภารกิจไล่ล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามล่าสุดมีรายงานมาว่าทางสโมสรบุรีรัมย์ทีมยักษ์ใหญ่ศึกไทยลีกได้ปล่อยตัวแข้งรายแรกนั่นก็คือนพพลละครพลมาร่วมทัพช้างศึกเพื่อไล่ล่าเหรียญทองซีเกมที่ประเทศเวียดนามแล้วสำหรับนพพลละครพลในด้านในวัยยี่สิบเอ็ดปีเป็นเด็กสร้างอนาคตไกลจากอาคาเดมี่ของบุรีรัมย์ซึ่งเป็นแข้งคนสำคัญของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมะฆะในศึกดูไบคัพ สองพันยี่สิบสอง ที่ประเทศสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ที่ผ่านมาอีกด้วยนะครับ ป้าต่ายจัดให้พาสีแข้งบุรีรัมย์เต้นเพลงที่กำลังมาแรงสุดๆในขณะนี้ ป้าต่ายกรุณาชิดชอบนะครับมาตามนัดพาสีนักเตะบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเต้นเพลงที่กำลังได้รับความนิยมสุดๆในตอนนี้ หลังจากป้าต่ายพันรองประธานสโมสรบุรีรัมย์ได้ให้สัญญาว่าจะพานักเตะมาเต้นเพลงสุดฮิตให้กับแฟนๆได้ชมกันพร้อมติดแฮชแท็กไม่หาตรงไหนบอกล่าสุดนะครับป้าต่ายก็มาทำตามสัญญาโดยโพสต์คลิปแข้งบุรีรัมย์ยูไนเต็ดเต้นเพลง My Name Is ซึ่งเป็นเพลงที่กำลังเป็นกระแสใน TikTok อยู่ขณะนี้ซึ่งคลิปดังกล่าวก็ประกอบไปด้วย โชลูก้าเป็นชิกกี้โจนาธานโบลินกิเป็นคลาฟกัปตันต้นนฤบดินทร์เป็นบอมและพิริดลชำรัศมีเป็นลาลา ซิโก้ยันมารินอสสุดแกร่งชื่นชมแข้งฮองอัญญาลายสู้เต็มที่แล้วทุกคน โค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองนะครับกุนซือของฮองอัญญาลายยอมรับขาดโชคเล็กน้อยและโยโกฮามาเอฟมารินอสนั้นเป็นทีมที่แข็งแกร่งจริงๆทั้งเกมรุกและเกมรับเราต้องสู้ต่อไปเพื่อให้อยู่ในเส้นทาง ควันหลงนะครับศึกฟุตบอล เอ เอฟ ซี แชมเปี้ยนลีก สองพันสิบสอง รอบแบ่งกลุ่มกลุ่ม H เมื่อวันที่ สิบหก เมษายนที่ผ่านมาลูกทีมของโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองประเดิมพ่ายกับโยโกฮามาเอฟมารินอส หนึ่งสอง โดยโค้ชซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองกล่าวว่านี่คือแมตช์ที่เรารอคอยมานานทั้งสองทีมเล่นกันแบบเปิดหน้าแรกและฮองอัญญาลายขาดโชคเล็กน้อยที่น่าจะได้ประตูในเกมนี้เห็นได้ชัดเจนว่าเหงียนคองเฟืองและเพื่อนร่วมทีมของเขาไม่ยอมแพ้จนถึงนาทีสุดท้ายที่พวกเขาลงเล่นตามแผนที่วางเอาไว้เกมนี้ฮองอัญญาลานะครับเสียทั้งประตูจากลูกตั้งเตะแต่ที่เหลือทำให้เรามีความสุขโยโกฮามาเอฟมารินอสมีสไตล์การเล่นที่หลากหลายมากหลังจากนี้เราต้องนำข้อบกพร่องจากเกมนี้ไปแก้ไขต่อไปนะครับ ยังต้องต่อรองค่าเหนื่อยฉลามชลต้องลุ้นต่อสัญญาตัวใหม่เรนาโตคิลิช กำลังจะหมดสัญญากับบุรีรัมย์ยูไนเต็ดและชลบุรี เอฟ ซี ในวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคมนี้อย่างเป็นทางการแล้วสำหรับเรนาโต คริสปากหลังในวัย สามสิบเอ็ด ปี โดยมีรายงานมาว่าฉลามชลนะครับอยากต่อสัญญากับแนวรับทีมชาติโครเอเชียที่ผ่านการติดทีมชาติมาแล้วทุกรุ่นไล่ตั้งแต่ ยู สิบหก ยู สิบเจ็ด ยู สิบแปด ยู สิบเก้า ยู ยี่สิบ และ ยู ยี่สิบเอ็ด ออกไปอีกหนึ่งซีซั่นหลังเข้ามาแล้วนะฮะก็ทำให้เกมรับของทีมชลบุรีแข็งแกร่งมากกว่าเดิมแต่ว่าต้องมีการพูดคุยเรื่องของค่าเหนื่อยอีกครั้งว่าจะสามารถต่อรองกันได้เพียงใด ซึ่งชลบุรี เอฟ ซี ต้องการเก็บอดีตกองหลังของโซโลวานริโบเรสยักษ์ใหญ่ในลีกสูงสุดของเช็กและยูนิเวอร์ซิตเตียคลายส์โอวายอดทีมแห่งลีกโรมาเนียเอาไว้เพราะมีแนวโน้มสูงมากว่าจูเลียน ออสโตแนวรับทีมชาติมาเลเซียกำลังจะกลับไปเล่นในลีกบ้านเกิดของรอบที่สองกับยะโฮดารุตักซิม ทีมมหาเศรษฐีในดินแดนเสือเหลืองมาเลเซีย นอกจากนี้นะครับเรนาโต คริสยังเข้ามาช่วยพัฒนาเกมรับคนไทยของนักเตะในทีมที่ก้าวมาจากอะคาเดมี่ขึ้นสู่ทีมชุดใหญ่เมื่อปี สองพันยี่สิบ ได้อย่างยอดเยี่ยม ไม่ว่าจะเป็น ทรงชัยทองฉ่ำบุคอลีเหลมดีฉัตรมงคลเรืองธนโรจน์ต่างก็ได้รับการเรียนรู้จนก้าวขึ้นไปติดทีมชาติไทยชุดดูไบครับ สองพันยี่สิบสอง ภายใต้การคุมทีมของโค้ชโย่งวรวุฒิศรีมาคะนะครับ นี่คือสรุปข่าวฟุตบอลไทยนะครับท่านผู้ชมเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบเจ็ด เมษายน
One, two, three, four.